ครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับสำหรับผมครูเอกสยามยุทธนะครับวันนี้ผมจะมาทำคลิปวิดีโอเสนอเกี่ยวกับท่าเตะก้านคอนะครับว่ามันมีลักษณะเตะก้านคอมันมีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างไรและมันชื่ออะไรบ้างนะครับ เพราะมันก็มีหลายลักษณะในการเตะบริเวณก้านคอนะครับ เริ่มกันเลยครับ ท่าแรกครับ Narai Banเศียร Narai Banเศียรคือท่าวางแข้งไปที่ก้านคอนะครับวางแข้งไปที่ก้านคอท่านี้จะเห็นบ่อยๆนะครับ ท่านี้ก็จะเป็นการอุปมาอุปไมยนะครับตอนที่พระนารายณ์นั้นตัดเศียรของนนทกนะครับ ต่อก่อนที่จะโดนตัดเศียรนนทกก็ได้ตัดพ้อนะครับว่า พระนารายณ์นั้นมีสี่กรส่วนตัวเองนั้นมีแค่สองไฉนเลยจะสู้พระนารายณ์ได้นะครับ พระนารายณ์ก็เลยสาปให้นนทกนั้นไปเกิดใหม่ไปเป็นทศกัณฐ์ดังคำกลอนต่อไปนี้นะครับ ชาตินี้มึงมีแต่สองหัตถ์ จงไปอุบัติเอาชาติใหม่ให้สิบพักสิบเสียนเกรียงไกรเหาะเหินเดินได้ในอัมพร มีมือยี่สิบซ้ายขวาถือคทาอาวุธธนูศร กูจะไปเป็นมนุษย์แต่สองกรตามไปรานโรนชีวี สิ้นคำสาปพระนารายณ์ก็บันเศียรนนทกนะครับ ส่วนท่าที่สองครับ เตะกงจักรนารายณ์หรือว่าเตะกงจักรนะครับท่านี้จะเป็นการหมุนตัวแล้วก็เตะเข้าสู่เป้าหมายนะครับ การหมุนตัวในลักษณะนี้ครับก็เปรียบเปรยไปเหมือนกับเป็นกงจักรของพระนารายณ์นะครับ พระนารายณ์นั้นเป็นเทพสี่กรพระหัตถ์หนึ่งจะถือกงจักรไว้นะครับ ส่วนท่าต่อไปครับ ท่านารายณ์ข้ามสมุทร Narai Kham Samuth ปกติแล้วนะครับจะเป็นท่าไม้รับนะครับซึ่งเป็นการ รับการเตะตัดล่างด้วยการกระโดดสองชั้นแล้วก็เตะคืนนะครับ แต่ต่อมานักมวยหลายคนนะครับก็ประยุกต์มาเป็นท่าไม้รุกนะครับด้วยการกระโดดสองชั้นแล้วก็เตะนะครับ การกระโดดสองชั้นก็เหมือนกับการก้าวข้ามอาวุธคู่ต่อสู้นะครับ นะครับ ครับท่าต่อไปครับนาคาสะบัดหางหรือว่านาคสะบัดหางนะครับ ลูกนี้จะเป็นลักษณะการเตะตวัดนะครับหรือว่าสะบัดเข้าสู่เป้าหมาย ลูกนี้ต้องฝึกนะครับต้องฝึก ข้อเท้าต้องไวนะครับสะบัด ปลายเท้าเมื่อเห็นว่าคู่ต่อสู้นั้น มือนั้นตกลงมาหรือว่าไม่มีการป้องกันตัวที่ดีนะครับ ครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังสามารถทำในลักษณะการล่อหลอกนะครับล่อหลอกเหมือนว่าเราจะเตะลำตัวแล้วก็ตวัดปลายเท้าสะบัดปลายเท้าขึ้นไปบนบริเวณใบหน้าได้นะครับ ท่านี้นะครับ นาคาสะบัดหางเห็นไหมครับ
พลังบนไฟนี้นะครับ
แสนชัยนี่เก่งมากนะครับท่านี้นาคาสะบัดหาง
คอพอดีเลยครับดูครับดึงตัวครับแต่ไม่พ้นครับเต็มเต็มเลยครับเม็ดนี้ โอ้นี่แหละครับน้องยศแกไล่ไล่รอจนพลังพลติดเชือก
ท่าต่อไปครับ เป็นท่า เชิงมวยนะครับโยธาสินทบ โยธาสินทบจะเป็นลักษณะการกระโดดเตะตรงนะครับ กระโดดเตะสลับเท้านะครับตรงขึ้นสู่ปลายคางหรือใบหน้านะครับ ลักษณะนี้ครับ ในภาพก็จะเป็นดาราเอกนะครับ ดาราเอกจะเก่งในลักษณะนี้ครับสลับเท้าถีบสลับเท้าเตะอย่างเงี้ยครับหลายครั้งนะครับ ถ้าติดตาม ในการชกของเขาหลายๆครั้งจะมีลูกนี้ให้เห็นบ่อยๆนะครับ ท่าต่อมาครับ ทลายบรรพตนะครับทลายบรรพตคือการ โยนแข้งครับ กระโดดเท้าสองข้างจะลอยนะครับโยนแข้ง ขึ้นไปดัน เป้าหมายคือใบหน้าปลายคางครับ อันนี้ท่านี้ครับโยนแข้งขึ้นเป้าหมายเลยครับ ครับก่อนที่ผมจะจบคลิปนะครับขอฝากแอปพลิเคชันดีๆไว้นะครับมวยไทยไอยรินนะครับผมเปิดสอนคอร์สมวยโบราณในแอปพลิเคชันนี้นะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ